แฟนแฟนไก่เดือยทองฮะก็ยังกันต่อเนื่องนะฮะไม่ยังจำอารมณ์ตอนเกม Monday Night วันที่สเปอร์เจอเชลซีได้เลยนะฮะตอนที่สเปอร์นำเร็ว อันนี้ย้อนย้อนไปที่เกมสเปอร์เชลซีก่อนนะตอนที่สเปอร์นำเร็วหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ยังเชลซีอยู่ข้างเดียวนั้นเราเชื่อว่าถ้ามันไม่มีเหตุการณ์ที่โรเมโรโดนใบแดงนะสเปอร์ก็น่าจะชนะเชลซีในวันนั้นเพราะว่าวันตอนนั้นมันสู้กันไม่ได้เลย แต่ไม่น่าเชื่อนะฮะว่ามันจะเกิดสิ่งที่พลิกผันขึ้นอย่างนี้นะฮะซึ่งจุดเปลี่ยนในวันนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือลูก สองศูนย์นะฮะที่โซนฮึงมินเนี่ยยิงเข้ามองมองจากมุมหนึ่งไม่ล้ำนะมองจากอีกมุมหนึ่งให้ล้ำก็ได้ไม่ล้ำก็ได้ แล้วก็ วี เอ อาร์ เนี่ยที่ตัดสินนะฮะให้โซนฮึงมินไม่ได้ประตู อันนั้นคือวันวันวันที่เล่นกับเชลซีไม่ได้ลูกสองศูนย์นี่แหละฮะมันแล้วแต่คนตีเส้นหลังจากนั้นทุกอย่างก็พังพินาศนะฮะใบแดงของโรเมโรและการบาดเจ็บของตัวสำคัญสำคัญการขาดผู้เล่นหัวใจสำคัญเป็นกระดูกสันหลังเลยนะฮะอย่างแวนเดอร์เวนโรเมโรแมตดีสันปาร์ซาบิซูมาพร้อมๆกันมันก็คือสิ่งที่สะท้อนออกมาในเกมวิลล่าในวันนี้นะฮะและเราเชื่อว่าลูกที่วัตกินหลุดไปยิง สองหนึ่ง ถ้าเป็นโรเมโรกับแวนเดอร์เวนอยู่นะฮะไม่มีทางเลยที่มันจะได้ยิงง่ายขนาดนั้นนะฮะนี่เป็นเอเมอร์สันรอยัลกับเบนดิวิทมึงผ่าคู่เซนเตอร์เข้าไป ยิงแบบไม่ง่ายเลยนะเออแล้วไปเปิดโอกาสอย่างนี้ให้วัตกินก็เรียบร้อยนะฮะนะฮะอย่างรั่วเลยจริงครับคุณโควิดนะฮะเอเมอร์สันโรยัลนี่อย่างรั่วเลยคือ step การวิ่ง step การยืนมันไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กกันทำไม ไม่เข้าใจว่าทำไมน้าแองวันนี้ไม่เอาไดเออร์นะฮะไม่เป็นไรครับจับตัวมาอย่างนี้ก็โดนในลักษณะเนี้ยคือเป็นไปตามคาดเลยนะอันนี้ก็สามารถติดแล้วนะฮะแล้วก็วิลล่าขึ้นไป อยู่ที่สี่แทนสเปอร์แล้วแล้วครึ่งแรกอ่ะมันสู้กันไม่ได้เลยนะแต่สเปอร์แม่งไม่ได้ลูกที่สองเองแล้วก็ไปโดนแทบจะวินาทีสุดท้ายแล้วลูกที่เปาโตเลสโหม่งคืออ่าก่อนหน้านั้นก็ส่งสัญญาณแล้วนะฮะเขาได้เขาได้โหม่งสามทีใช่ไหมเข้าไปทีนึงแล้วก็ล้ำหน้าใช่ไหมเสร็จแล้วเอ่อเฉียวเสาไปลูกนึงเสร็จแล้วก็เป็นประตูลูกนึงอะไรของมึงวะเนี่ย อะไรจะลมขนาดนั้นเล่นบอลถึงจากป่านนี้นะถ้ารักษาสกอร์หนึ่งศูนย์ไว้อาจจะดีกว่านี้ไปโดนสี่สิบห้าบวกเจ็ดนะฮะเปาตอเรสซึ่งเป็นนักเตะที่ได้มาชอบนะแล้วนี้โซนนึงมีรู้สึกจะยิงเข้าไปสามครั้งใช่ไหมล้ำทุกลูกไอ้เหี้ยนะอ่ะก็แฟนๆสเปอร์รอรอกันต่อไป